โอเค เกมจากค่ายวินเนอร์นะผม สวัสดีครั้งอยู่ผมนายปริศยานอยู่เกมที่ชื่อว่า Legends of Swordman นะผมกระบี่มังกรหยกนั่นเองนะผมก็บอกเลยว่าเกมนี้นี่ ดูจากท่าทางน่าจะรู้นะผมว่า มันต้องเป็นเกมประเภทกำลังภายในอย่างแน่นอนนะฮะ ก็สามารถเข้าได้โดยการใช้ 3 แบบนะก็คือการใช้ ID Winner ID Facebook แล้วก็รหัส Guest นะผมก็คือรหัสแบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไม่ระบุตัวตนมาครับเดี๋ยวเราไปเล่นเข้าระบบกันแล้วกันผม โอเคมาถึงก็จะมีเซิร์ฟให้เลือกนะผมก็เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟ1เลยคนเล่นต้องเยอะป่ะกดเข้าเกมป่ะ ข้อดีของเกมนี้นะผมบอกเลยว่าแม่งสนุกมากอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่เปล่าอาชีพมีให้เลือกเยอะและแต่ละอาชีพมี skill ของตัวเองนะผมอย่างเช่นเอาเป็นเทนเรียน โฮ นินจาดาบคู่ เป็นมีดคู่ด้วยไม่ใช่ดาบคู่นะผม ง้อใบอันนี้น่าจะเป็นนักเวทนะผมไม่ใช่ละกระบี่แล้วแหละกระบี่น้ำความถนัดนะผมโจมตีไกลรักษานะผมเดี๋ยวขอไปกลับดูเมื่อกี้ก่อน อันนี้เป็นความถนัดเป็นอะไรนะโจมตีใกล้ critical นะผมแล้วก็มีการบังคับว่ายากยากไม่ยากบอกนะผมเทียนหวัง แทงหรือเปล่าวะ <laughs> โจมตีใกล้ damage อาวุธค้อนคู่ บูตึ เอาแล้วเท่ กระบี่นะผมโจมตีไกลสมดุลนะธาตุดิน ดอกท้อเฮ้ยโลลิว่ะ ธาตุไฟสอนธนูโจมตีไกล damage เซียวเหยา ลิโบปะนี่ โจมตีใกล้ควบคุมอาวุธทวนนะผม และเส้าหลินนะอันนี้บอกเลยว่าพระแน่นอน เป็นโจมตีใกล้สะท้อนนะผมอาวุธเป็นพลองนะผมแล้วก็ควันเขียวอันนี้ตัวละครที่ผมเลือกเล่นนะผม ความสามารถคือธาตุน้ำอาวุธร่มนะผมถนัดโจมตีไกลและอัญเชิญทูตนะผม ไปลองดูกันสามารถเล่นได้ทุกตัวในไอดีเดียวกันเลยนะเว้ยแล้วคราวนี้ผมเลือกเป็นควันเขียวนะผมไปครับเข้าเกมครับ ในเกมนะผมระบบเกมเนี่ยมันจะแบบ มีอะไรทำเยอะมากนะผม ก็ กดรับของแป๊บนึง รับตังก่อน อึ๊บ โอเค แล้วมียอมลองอ่านล็อกอินรับไปให้หมดนะผมสุดยอด แป๊บแป๊บรวย โอ้โหเวล49กันแล้วเหรอพวกนายเร็วกันจังวะเพิ่ง17ไอ้บ้าเฮ้ยกล่องให้เปิด เฮ้ยเปิด อ้าว ได้อะไรมาดีๆไหมเนี่ย เอ้ยได้รับจี้หยกใบบัวมาว่ะประเมินดิ อ้าวต้องไป32อีกโอ้ยเวลเกิน แล้วอันนี้เป็น ใช้แรงพบกับเครื่องสงครามของอีกฝ่าย1 ครั้งต่อวันอ๋อไม่อะ ป่ะ แล้วก็มีการ up skill ให้นะผม skill เราขอเป็นอัญเชิญบุปผาเพิ่มแล้วกันอึ๊บ โอเค เสร็จแล้ว มันมีคู่หูด้วยนะผมเป็นการเปิดกาชาเพื่อหาคู่หูมาช่วยสู้ด้วยนะผมสุดๆเลยจริงๆนะฮะ จางหลินเซิง skill มันซ้ำกันนี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ ปะลองเก็บเวลดูสักกันนะผมก็ กดทางด้านซ้ายเลยนะผมก็จะเดินไปเองเลยนะผมบอกเลยว่าเกมนี้ตัวละครสวยสวยมากผมชอบเลย อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้จุดเด่นของมันเลยนะที่ผมแบบชอบเลยจริงๆนะ เดี๋ยวให้ดูอะไร กระเป๋า เห็นชุดที่ผมใส่อยู่ไหม เราเอาชุดอื่นมาใส่ เอ้ยนี่มันชุดเดียวกันอะต้องหาชุดอื่นอีกทีนึงอะว่าเสียใจ ชุดจะเปลี่ยนตามของที่ใส่เว้ย ความละเอียดเกมมันหนักขนาดนี้เลยนะเว้ยจริงๆเดี๋ยวผมลองหาอาวุธก่อนหาชุด มันเปลี่ยนตามของที่เราใส่ครับผมสุดยอดมากเลยจริงๆนะ อ้าว ผมกดขอข้ามเรื่องเลยกันหนุ่มเดี๋ยว รับของแป๊บเมื่อกี้อะไรแบบวะ เนาะชิบหายละไปไหนเนี่ย <laughs> งง กิจกรรมกิจกรรมนี่ไม่ใช่ กระเป๋า ช่างมาเถอะ ไป มันมีในเรื่องนะเกมเนี้ยใครอยากอ่านในเรื่องอ่านได้นะผม แล้วก็ skill อลังการมากเดี๋ยวขอหาจังหวะสู้ก่อน อ้าวนี่คือเริ่มแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปกดเป็น auto ไปนะผมเพราะว่าการเล่นแบบ manual ไม่ค่อยถนัดเราเท่าไหร่นะฮะ นี่เลย น้องรักสบายดีหรือเปล่าเนี่ย เล่นไม่ยากครับผม ความสำเร็จ อ๋อรับพบโชค โอเค นี่ดูดิ skill มันอลังการมากเลยนะเว้ยจริงๆนะ แล้วคือเรามีคนออกมาช่วยด้วยนะผม เรียกหมีว่า easy กดรัวๆได้เลยนะผมใครที่อยากเล่นอะไรแบบนี้ แต่เกิดขี้เกียจเดินกด auto ครับ สบายสบายชิวๆครับเกมนี้ เล่นไม่ยากเล่นไม่ยากเรียกว่าเป็นเกมฆ่าเวลาแล้วก็เป็นเกมพลังภายในที่หลายๆคนน่าจะชอบด้วย สนุกดีผมว่า โอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะอะ แล้วก็เกมนี้มีระบบ VIP ด้วยนะผมลืมบอกเรื่องนี้ไปนะฮะใครที่สนใจอยากจะเติมเกมอยากจะอะไรเนี่ยในเกมนี้มีระบบเติมเกม คอยรองรับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปสุ่มกาชาโชว์สักหน่อยวะ อีกแล้วเหรอสุ่มกาชาอีกแล้วเหรอ <laughs> มันมีทุกเกมอะกาชาเนี่ย แต่เกมนี้เป็นเกมที่ กาชามันคุ้มผมว่า มันสุ่มได้ตัวระดับ S ได้เลยง่ายๆอะชิวๆเลยหรือว่าผมไม่เกลือก็ไม่รู้นะเกมนี้ผมบอกไม่ถูกกัน เอ้ยเรียกหมีไม่ออกอ่ะ ผมต้องเรียกแล้วตายละ อะไรวะ เอาชนะจิตมารน่าจะผ่านค่ายจอมมารค่ายกลมารแล้วล่ะโอเคได้เลยจัดไป เอาหมีออกมา กดหมีไม่กดไม่ลง เสียใจออกมาแล้ว ลุย ถือว่าดีฮะ ถามว่าชอบไหมเกมนี้ผมชอบนะเกมมันภาพมัน smooth ดีแล้วก็กินสเปคไม่ค่อยเยอะด้วย โอเคส่งภารกิจตรึม อ่ะได้เลยมา อันนี้เข็มขัดประเมินสิลูก ต้านทานคี ต้านทานผลคุณสมบัติ อ้าว อันไหนเดียวกันวะเนี่ย ต้านทานคิติคอลต้านทานไฟอ่ะใส่นี้ดีกว่า แล้วก็การสุ่มกาชาที่ผมบอกเมื่อกี้นะผม รู้สึกว่าจะอยู่ตรง อ่ะเจอแล้วอยู่ตรงสุ่มคู่หูนะผม มีโอกาสได้รับหูกด SBA SAB แล้วว่ากันไปนะผม การสุ่มเนี่ยมันใช้ ถ้าจะเป็นเงินเติมนะฮะ เฮ้ยเห็นปะแม่งเกรดบีอย่างง่ายอ่ะ สุ่มฟรีครับ ซูโม่หยุน มีแล้วแน่เลยวะ ดูดิโหมีเกรดเอสด้วยเหรอวะอยากได้จัง ไหนๆเราก็มี200อันแล้วเราสุ่มให้หมดเลยดีกว่าก่อนอื่นเรารับยศก่อนเฮ้ยอัพเวลอัพยศอัพยศ อัพเวลสำเร็จจะเอาเป็นไร้น้ำตอนนี้เป็นไร้น้ำแล้ว รับก่อน ถ้าเราต่อสู้ต้อง 8,000 จะอัพต่อไปได้อ๋อ โอเค ได้เข้าใจแล้ว อันนี้คือเขาเพิ่งเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าแบบยังงงๆตอนที่เล่นอยู่หนุ่ม แล้วก็คู่หู สุ่มคู่หู เปิด1ครั้ง ได้มาเป็นเฮ้ยสีม่วงสีม่วง เยี่ยวหมิงเหยาไงล่ะ A ออกง่ายๆออกกันง่ายๆอย่างนี้แหละ ระดับ A ก็พอใช้ได้แล้วผมปะแล้วเปลี่ยนเอาวินฟางออกเอาเป็นเยี่ยวหมิงเหยาเข้ามาแทนสุดยอด อัปเกรดหน่อยดิลูกอึบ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 โอเค ข้ามขีดจำกัดนี่คืออะไรอ้าว ข้ามเฉยเลย ข้ามขีดจำกัด โอเคสุดยอดเม็ดยาชีซุยนะผม เอาไว้ทำการปลดล็อกเอ้ยเอาไว้ reskill สุดยอดจ้าโอเคไปต่อ มันมี quest รองให้ทำด้วยหน่อยอย่าลืมทำกันนะครับ ค่าพลังผมต่ำมากเกมเนี้ยเป็นเกมที่ผม
ครั้งหน้า
เพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นาน
ต้องไปกับพี่หญิงเฟิงให้ได้
แต่ผมว่ามันก็โอเคอะ อยู่เซิร์ฟหนึ่งนะผมชื่อ Stagflation นะผมตามสไตล์เลย ทุกๆเกมมันจะมีชื่ออยู่ อันนี้คือเล่นให้ดูเลยนะผม คือเพราะว่าเรายังไม่รู้จะรีวิวเกี่ยวอะไรเกมนี้เหมือนกันนะเพราะว่า เกมมันเล่นง่ายจนเกินไป เล่นง่ายแบบง่ายมากใครที่บอกเกมนี้เล่นยากนี่บอกเลยว่าเอ้ยไม่ใช่ใครที่กำลังหาเกมที่เล่นแบบเล่นง่ายๆเล่นไม่ยากนะผมเกมนี้แหละฮะโคตรตอบโจทย์ เฮ้ บริจาคต้นไม้เงินเขย่าฟรี1ครั้งเอาผู้คืนรางวัลไม่เอาไม่เอา เช็คชื่อ เติมเงินครั้งแรกได้อะไรเนี่ยเพราะเราใช้3วัน ได้ตัวละครทอง ยิงอย่างหญิงเฟิงเด็กว่ะ แล้วก็เป็นชุดไข่มุกมรกต ดีว่ะ อ้าวทำบ้านแล้วเนี่ย ใครขอเชิญเข้าตี้ ได้ จะเวลด้วยกันใช่ไหมจัดไป เขาบอกว่าเลเวล20เลเวล20จะได้วุฒิสีม่วงผมเดี๋ยวรอดูดีกว่าฮะ โอเคต่อไปอันต่อไปเอาเป็นอันนี้แล้วกันวิหารต่อสู้เอาเลยเหรอ วิหารต่อสู้ทำอะไรได้โหอันนี้คือง่ายๆคือ PVP นั่นเองนะผม ค่าพลังผมจะพอวะอ่ะเอาสักคนหนึ่งโหแต่ละคนแม่งเวลสูงมากเลย ไปลุย แถวหน้าแถวหลัง ลากรูปแบบได้เลยเหรอเอานี่แล้วกันนี่ไว้หน้า อ่ะจังซี่ก็แล้วกัน ไปลุย มันคือ PVP ใช่ไหม ท่าทางจะใช่แล้วทำไมเขาเยอะกว่ากันนะอ้าว โหดูไงก็แพ้โหแล้วคือแบบเป็น auto ด้วยบังคับ auto เรียบร้อย ว้าตัวแตก สู้ไม่ได้ครับ เอื้อ ยอมแพ้ <laughs> ไม่กดก็ต้องยอมทำไมเขาไม่เยอะกว่าเราอ่ะ <laughs> งงอ่ะ อันนี้งงจริงจัง มันต้องมีผิดพลาดแน่ๆเขามีทั้ง5ตัวเรามีแค่3ตัวเองอ๋อ5ตัวนี่คือคู่หูของเขาเนี่ยสามารถใส่ได้2ช่อง เราพลาดเอง ซูโม่หยุนแล้วกันเนาะ อยากได้ตัวใหม่อ่ะ โอ้เซ็งเลยอ่ะ เราต้องเก่งกว่านี้สิวะไม่ได้เลย โอเคเราไปกิจกรรมต่อไป เอาเป็นแผนที่ซ่อนสมบัติแล้วกันผมท้าตีจำยุทธไว้ก่อน แผนที่ซ่อนสมบัติ อันนี้ใช่ไหมกดใช้เอา warp เลยเหรอ อ๋อต้องวิ่งไปที่ไหนไม่รู้ อยู่นอกเมืองเราโดน PK ด้วยนะผมลืมบอกไป ขุดสมบัติอยู่ รับก็ให้ อ๋อมี2ใบก็เดินต่อเองเลยโอ้สุดยอด ไปขุดสมบัติกันเลย ได้แหลมๆมั่ง อ้าว โดนวาร์ปเฉยเลย ถ้ามีคนมากจะได้ของรางวัลมากขึ้นด้วยอ๋อ รีบไปเชิญเพื่อนในกิลด์มาต่อสู้กันสิ เชิญด่วน สุ่มรับสมัคร สุ่มรับสมัคร เฮ้ยนี่ไงมีคนมา ยิ่งคนเยอะของยิ่งเยอะอ่ะครบแล้วไปลุยกัน แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยอ่ะ ถึงจะต้องให้คนมาเยอะขนาดเนี้ย ชิบหายโอ้จะตายแล้ว บ้าเอ้ยขอโทษ เกือบตายอ่ะ เดี๋ยวก่อน ปิดออโต้ก่อน เกือบตาย regen แป๊บนึง อันนี้คือนั่งปลานะผมเพื่อให้เลือด regen ขึ้นครับผม ไป เป็นไงบ้างวะ ให้คนอื่นช่วยหน่อยเราสู้ไม่ไหวฮะ76ตำลึง ได้เป็นตำลึงเลยเหรอวะ โหแล้วมันยังโหดอะ เอ้ยสุดยอดเลย ไม่รู้ก็จะได้อะไรนะผมแต่คิดว่าจะได้ของดีเหมือนกันแหละ เอาแล้วไปที่ต่อไปครับผม ให้คนนั้นนำฮะ โอ้โหนำก็ตายดิพี่ ปล่อยหมีโอเค โอ้ อย่ากัดเราเราเจ็บ นี่มึงล็อกตรงไหนอยู่เนี่ยโอ้โหบ้าเอ้ย เออใช่ปุ่มนี้แนะนำไม่ใช้มากปุ่มรูปคนเนี่ยมันเอาไว้บินนะผมชวบ แต่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรสำหรับผมนะแม่งบินไปตายที ไปต่อ อยากรู้ว่าเขาได้อะไรว่าจะได้อะไรนะผม ชิบหายแล้วบอสไปเนี่ย รอระยะครับผมไม่โดนฮะ โหเลือดถึกด้วยบอสถึกมาก หมีมาเร็วตื่นมาเร็ว กดหมีไม่ออกทีนี้ เออมาแล้ว ให้หมีแทงโอ้ย หูหน้าแทบสั่น โอ้ หน้าโยกเลยครับ ถึกมากอ่ะ ถึงตายเอาง่ายๆ จริงๆแล้วเราใช้ไอ้ท่าหลบ skill ได้นะผมเนี่ยแบบเนี้ยหลบ งอเห็นป่ะโคตรเท่ โอ้แต่ก็โดนตบดีอะ จะหันมาทางนี้สิพี่ ฮึบ แน่แน่แน่ ไอเด็กคนนี้ โอเคไปหมี อย่าหวังอย่ามาคิดจะตีกับเรา สุดยอด มา ตายไปซะเจ้ากราเดียนลึกลับเว้ย โอ้จะโดนป่ะเอาไม่โดนเอาหมีหาย โอ้ตายแล้วเฉยเลยโอ้เจ็บว่ะ โอ้ เสียวหลบก่อน โอ้ถึกมากอ่ะผมตีเป็นวันเลยเนี่ยไม่ถึง ตีกันเป็น10 นาทีแล้วมั้งเนี่ยถึงป่าวะไม่แน่ใจนะ เวอร์ไปว่ะ อย่าเข้ามาใกล้เลือดน้อยแล้วอย่ามาใกล้ แต่ตายแล้วนิดเดียว อดทนไว้ทุกคน ฮึบหลบนี่ เรียบร้อยตาย จบแล้วใช่ไหม สุดยอด ก่อกองไฟแล้วได้ XP ต่อเนื่องอ้าว ให้ยืนตรงกองไฟไว้ก่อนนะผม โห XP รัวๆเลยว่ะ นั่งปานด้วยเอาอีกอะ เค XP รัวๆมากเลยต้องเอาแล้วไม่ได้จริง XP ได้รัวๆมากเลยทีละ 15,000 15,000 16,000 เงี้ย นั่งดู XP หนึ่งนะผม เดี๋ยวเลือดเต็มแล้วค่อยไปต่อครับ เคเต็มแล้วแล้วกองไฟหมดแล้วนะผมไปต่อครับ อ้าวมันจบแล้วนี่หว่า กล่องสมบัติเก่าสมบัติผู้พิทักษ์ สุดยอดอะได้ของดีมากครับโคตรคุ้ม คุ้มกับการไปลงต่อหนึ่งครั้งมากๆกล่องเต็มด้วยอ้าว เวล22แล้วครับโอเคเวล22แล้วทำการประเมินสิ่งนี้กันโชกก็ให้ โหยของดี ใส่เลยรออะไร แล้วคุณจะรออะไรครับ โอเคอะไรต่อดี skill เนี่ยผมว่าเราควร up skill ที่มันดีกว่านี้นิดนึง รู้สึกว่า เฮ้ยเงาสีน้ำแข็งนี่อะไรอะ skill ใหม่เหรอ up ไป up ไป สนุกดีครับสรุปแล้วถือว่าแนะนำให้เล่น เป็นเกมที่เล่นแล้วแบบโอเคโอเคก่อนจะไปเดี๋ยวเราไปขั้นสุดท้ายกันกับ สำรวจสมบัติอ้าวเสร็จสิ้นแล้ว ได้ครั้งเดียวเหรอ เอาเป็น ภารกิจลงทัน เพิ่มเป้าหมาย คืออะไรวะกดขอแล้วกันอึ๊บ แจมด้วยครับพี่ <coughs> ทำยังไงอ่ะภารกิจลงทันอย่าบอกนะว่าให้ PVP อ่ะ โหคนเยอะ คนเยอะแท้โหเยอะเยอะจนแหลกอ่ะคนอ่ะ ทำอะไรกันเนาะลงทันอะไรกันเนี่ยฮะ โหแล้วดูคนเยอะมากอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ยเบิร์นไฟลุก นายไม่ตีคนเหรอนายทำอะไร ทำอะไรว่าเบิร์นไฟลุก อ๋อเล็งต้องเล็งตัวด้วย เออเก่าดีว่ะ เกมมันเจ๋งดีเว้ย มีระบบนี้เลยเนี่ย หาตัวเองไม่เจอว่ะ อ้าวตรงนู้นดิพี่ อ้าวหามาตีเฉยเลยอ้าว กด skill ไม่ออก ออกเลยครับพี่ขอร้องล่ะ อ้าวผ่านแล้วเหรอ โอ้แล้วดูง่ายเนาะ แล้วดูง่ายอ่ะ จบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ อ๋อมันยังมีอีก แล้วดูดิได้อะไรวะ สรุปแล้วมันได้ของประมาณว่าเป็น เหรียญบริจาคนะผมก็คือได้แค่นั้น ก็โอเคอ่ะมันก็เล่นเรื่อยๆดีอ่ะแต่ของก็ไม่ได้ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะไอเนี่ยคุ้มสุดแล้วสำรวจสมบัติเนี่ยโคตรคุ้มเลย แนะนำให้ลงทุกวันเด็ดมาก ผมตอนแรกผมคิดว่าเล่นแป๊บๆคงจะแบบไม่น่าจะเบื่อแล้วแต่ไปมาแม่งผมเล่นยาวมากเลยเพราะ23เนี่ย ซื้อสินค้าที่แผงลอย ซื้อหรือขาย ซื้อได้ตามที่ชอบที่สินค้าแผงลอยอ่ะสินค้าทั้งหมด มีอะไรขายบ้างเนี่ย คำสั่งประมุขอันนี้คืออะไร ตอนแรกก็หาเป็นกายจึงจะเป็นประสบการณ์เลื่อนยศเชี่ยวชาญและล้ำเลิศอ๋อ ของเลื่อนยศนี่เอง ตำราลับ พิรุณสังหาร เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ เพิ่มพลังความเสียหายผลไม่พลังผลไหมส่วนค่าลบหลีของผลฟ้า เท่าไหร่อ่ะ800กูยังแพง อาวุธคู่ชีวิต แพงชิบเป่งเลย อุปกรณ์อาวุธอยากได้ร่มใหม่อ่ะ เท่าไหร่เนี่ย500 500เอาร่มถูกหน่อยพี่เอานี้ก็ได้162เนี่ยแหละ ซื้อ โอเคได้มาแล้ว ใส่อ้าว อยู่ไหนอะ ร่มอยู่ไหน ซื้อมาแล้วไม่ใช่วะ เอาเราหมายอ่ะ กำหาแป๊บ โอเคอยู่นี่เองกดประเมินครับเออ ติดตั้งได้ใส่ได้โอ้โหพลังตีขึ้นมาโคตรเยอะ สวมนี่ไงเปล่าล่มเปลี่ยนนี่ที่บอกตอนแรกนะผมเนี่ยล่มเปลี่ยนสีล่มเปลี่ยนได้ เปลี่ยนกลับได้ด้วยนี่ไงล่ะรูปซากุระแต่เอานี้ก่อนใส่นี้ก่อน แล้วก็ จับการ ฝังเจมซะหน่อย มีอะไรให้ฝังบ้างเนี่ยเพิ่มแม่นยำเพิ่มทำบ้าเลยถอด หู210ตำลึงไม่ถอด ใส่แกล่งก็ได้วะอ่ะ โอเคเสร็จแล้วตีบวกนิดนึงนะผมไปครับตีบวกกัน หูทีละ5เลยวะหูใช้ตั้งข่าวยังเยอะ บวกบวกตีบวกตีบวกเพิ่มความเทพ หมด โอเคครับต่อ ไงเพลินมั้ยล่ะเกมมันเพลินมากผมบอกเลยผมเล่นผมยังเพลิน โอเคก็เดี๋ยวใครที่ยังอยากลองสัมผัสเกมนี้นะผมเกมนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านใต้ของ description คลิปเรานะผมก็สามารถที่จะไปโหลดเล่นได้นะผมก็อยู่ผมนายเป็นสักชั่นอยู่เกมที่ชื่อว่าLegend เดี๋ยวแป๊บนึงชื่อเกมอะไรวะ Legend of Swordman นั่นเองนะผมก็ ลองอันนี้ดีกว่า อะไรเนี่ยตอบคำถามเหรอแผนที่นอกเมืองจะเริ่มมีการ refresh บอสที่เวลาเท่าไหร่ ที่เวลาเท่าไหร่ ใช่ป่ะละ ไม่รู้ว่ะ20อ่ะถูกว่ะ <laughs> มัวถูกว่ะ อันนี้กำลังทำ quest ได้อยู่ตอบคำถาม20คนผมถ้าเกิดตอบครบ10คนได้ประมาณ 400,000 XP เลยมั้ง skill คู่หูเหรอวะอะไรอะ ส่งภารกิจ คุยอีกตอบคำถาม เจ้าของหมู่บ้านเมโปคนเป็นชื่ออะไรกูจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้เว้ย ตอบถูกได้ 42,000 ตอบผิดได้ 30,000 ผมว่าก็โอเคนะวิ่งตอบรอบเมืองไม่ว่าอัพเนี่ยทำเล่นไป คุ้มค่ามาก นั่นจะได้จบคลิปไหมวะเนี่ยชิเป่ง ตูกูเจียน โอเค ฉายาของหน้าจนในภารกิจโรงทานที่รีสียิ่งสูงยิ่งหายากอันไหนไม่ใช่ลักษณะของโรงทานหายาก บริจาคมากขึ้นโอกาสออกกเพิ่มขึ้นหนีได้ง่ายขึ้นชีวิตมากขึ้นหนีได้ง่ายขึ้น สุดยอด ความมั่วนี้ คนเราต้องมีไหวพริบและปฏิภาณเว้ยใช่วะ โหทำไมคนเยอะขนาดเนี้ย สำรวจอันนี้ตกไว้ไปแล้วไม่ใช่เหรอจางหลูหมิงจางลู่เหมิง แต่ละชื่อเขาให้ตายเถอะ ดีเดลี่รับทีมแต่ละวันท้าทายได้กี่ครั้ง2 ครั้ง สุดยอดความมั่วนี้ ถามว่าเคยลงไหมก็ไม่ <laughs> แล้วมาตอบได้ยังไงวะเนี่ย ระดับอุปกรณ์ใจต่ำโอ้โหชิบหายแล้วมันต้องเริ่มจากอะไรวะสูงไปต่ำเหรอสูงสุดนี่อะไรสีชมพูป่ะ ไม่ใช่สีม่วงแน่ๆ เขียวขาวฟ้าม่วง เอ้ยไม่ใช่ขาวเขียวฟ้าม่วงชมพูส้ม ใช่ปะ ขาวเขียวฟ้าม่วง ส้มม่วงเอาใช่ละ ขาวเขียวฟ้าม่วงส้มชมพูชมพูหรือม่วงผมเอา A แล้วกันถูกเป็นขาวเขียว ทั้งแม่งเออ <laughs> ท่องแล้วเออ อันนี้เป็นพื้นฐานของเกมทั่วไปอยู่แล้วนะผมเรื่องระดับสีของพวกอุปกรณ์ ไปเราตอบให้ครบ10คำถามเลยจะจบคลิปกันเลยกันนะผม กองไฟกิวเปิดกี่โมง จะรู้ไหมนี่ ไม่มีกิวฮัลโหล มา อีก2คำถามผมจะจบไปแล้ววิ่งยาวๆ แล้วต้องไปทำ quest ย่อยอีกโอ้โห quest ย่อยเพียบเลยประโยชน์ของสมบัติไม่สนระบีจริงๆแล้วคืออะไร ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องหลบหลีกได้อ้าวลดอัตราหลบหลีกเฉยเหรอว้าวแต่ก็ยังหลบหลีกได้อยู่ดีสินะโอเค get คำถามสุดท้ายเป็นคำถามอะไรกันนะ ฮึบ หินวิญญาณสามารถส่งกันสู่ได้กี่ครั้ง ไม่รู้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวก็ไปรายงานว่าเราตอบครบมาแล้วนะคำถามอ่ะผิดบรรลัยเลยแหละ level up แน่นอนนะผมโคตรง่าย ตอบคำถาม ตรงไหนสามารถตั้งค่ารูปตัวเอง พื้นที่มุมขวาของรูปแน่นอนถูกอัพเวลด้วยครับผมสุดยอด เป็นอะไรอ่ะไข่มุกฝึก รับ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรขึ้นมาแวว ท้าตีอมยุทธอะไรของมันวะถือว่าผ่านแล้วแล้วกันโอเคติดตามผมได้พิสูจน์อยู่เกมที่ชื่อว่า Legend of Swordman นะผมก็ถ้าเกิดอยากเล่นเกมนี้นะผมสามารถกดที่ description คลิปนะผมจะมีลิงก์ให้กดอยู่นะผมก็เป็นลิงก์ที่ผมใส่ไว้เมื่อกดเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะทำให้ท่านเด้งไปถ้ากดจากคอมพิวเตอร์นะมันจะเด้งไปที่หน้าของให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ลิงก์กับอะไรก็ได้ที่ท่านเล่นโทรศัพท์ท่านนะผมแล้วก็ถ้าเกิดจดจากโทรศัพท์มือถือมันจะเด้งไปที่หน้า App Store หรือ Play Store ท่านทันทีนะผมโอเคครับผมแต่ไป part หน้าอยู่ผมในพิเศษชั่นนะผมอย่าลืมคอมเมนต์ชมกันเพื่อพัฒนาผลงานต่อไปของผมบ๊ายบายครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel ผมด้วยนะผม Channel ผมชื่อ Stagflation นะครับผม search ใน Google ได้เลยนะผม Stagflation นะผมตามชื่อตัวละครผมเลยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าผมบ๊ายบายครับ